ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันขรี้แตกใส่โซฟา จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เอะแต่ว่าตอนไหนลิลลี่จะตื่นละเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบไปปลุกลิลลี่ก่อนดีกว่า วันนี้ ว่าจะไปบ้านย่าสักหน่อย ลิลลี่จ้าลูก ลิลลี่จ้าตื่นได้แล้วจ้า ตื่นแล้วค่ะคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้แม่จะพาไปที่บ้านย่าเสร็จแล้วก็บ้านปู่จ้ะลูก เร็วๆนะจ๊ะลูกรีบไปอาบน้ำแต่งตัวนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแต่งตัว เสร็จแล้วก็ไปหาคุณแม่ดีกว่า ในที่สุดก็ได้ไปเที่ยวที่บ้านปู่เสร็จแล้วก็บ้านย่า ไม่ได้ไปมันนาน น่าจะประมาณห้าเดือนเต็มละมั้งเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้ว อืม ใส่ชุดอะไรดีนะ งั้นเอา อืม เอาสีนี้ดีกว่า สีนี้สวยกว่า โอเค ได้มาแล้ว โอ้โห สวยจังเลยละเนี่ย เหมือนมินเนี่ยนเลย คุณแม่คะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ได้เลยจ้ะลูก โอเคจ้ะ โอ้โห เพิ่งสังเกตแฮะ ว่าเราแต่งตัวเหมือนแจกันด้านหลังแม่มากเลยอะ โอเคจ้ะลูก เดี๋ยว รีบไปกันเลยดีกว่าจ้ะ ค่ะคุณแม่ เอ แต่ว่าคุณแม่คะ ไปกี่วันเหรอคะเนี่ย หนูต้องเตรียมของอะไรไปเยอะไหม เออแม่ไปแค่สองวันจ้ะลูก อ๋อค่ะคุณแม่ เอะแต่ว่าคุณแม่คะ ขอไปเอาของก่อนนะคะ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านคาเฟ่ก่อนนะจ๊ะลูก ไปหาซื้ออะไรกินอร่อยอร่อยจ้ะ ค่ะคุณแม่ ลงมาจ้ะลูกเดี๋ยวกินอะไรดี อยากกินอะไรสั่งเลยนะจ๊ะลูก ได้เลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวแม่จะ กินเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เอ๊ะลูกกินอะไรน่ะลูก เอ่อ กินอากาศค่ะคุณแม่ นี่ลูกทำไมเอาพายมาไว้ที่เก้าอี้แม่แล้วเนี่ย เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืมอร่อยค่ะคุณแม่ เอ้ยจะบ้าตายโอเคจ้ะลูก มาเดี๋ยวเราจะรีบไปที่บ้านปู่เสร็จแล้วก็บ้านย่าเลยนะจ๊ะลูก เอ๊แต่ว่าคุณแม่คะ หนูอยากไปที่ร้านมินิมาร์ทค่ะจะได้ไหมได้เลยจ้ะลูก โอเคจ้ะลูกเร็วๆรีบลงมาเดี๋ยวซื้ออะไรดี ลูกอยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะคุณแม่เอาน้ำโคลาด้วยค่ะได้เลยจ้ะ งั้นเอาตัวนี้ไปด้วยคิดตังค่ะได้เลยจ้ะติ๊ดนี่จ้าค่ะ มาถึงบ้านปู่เสร็จแล้วก็บ้านย่าแล้วจ้ะลูกโอเคจ้ะ มาแล้วค่ะสวัสดีปู่กับย่าสิจ้าลูกเออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยนะโตขึ้นเยอะเลย เออลูกจ๊ะ เข้าไปในบ้านก่อนนะจ๊ะพอดีเดี๋ยวแม่จะคุยกับปู่เสร็จแล้วก็ย่าจ้าเข้าไปหาเปิดทีวีดูได้เลยจ้ะลูกค่ะคุณแม่ จ้า อืมรู้สึกหิวจังเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินในตู้เย็นดีกว่างั้นเอาตัวนี้แหละน่ากินมากเลยอะ อะไรล่ะเนี่ย อืมน่ากินมาก อืม อืมรสชาติแต่ทำไมรู้สึกว่ารสชาติมันออกเปรี้ยวๆแล้วเนี่ยแต่มันก็อร่อยนะเปรี้ยวๆเอ่อหวานๆเผ็ดๆเค็มๆอืมมันคืออะไรล่ะเนี่ย อืม อร่อยอร่อยแต่เหนียวไปหน่อยแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวดูทีวีก่อนดีกว่า เอ๊ะอุ๊ยดูสิช่องเจ๊กิ่งลงคลิปใหม่ล่าสุดเลยโอ้โหดูสิเฮ้ยเราทันด้วยอะทันเมื่อหนึ่งวิที่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิที่แล้วฮ่าฮ่าโอเค เอ๊ะแต่ว่า ทำไมฉันรู้สึกปวดท้อง ว้ายตายแล้วทำยังไงเอ้ย แม่ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเถอะนี่ไงเจอเข้าห้องน้ำจะลาดอยู่แล้วเนี่ย ค่ะค่ะโอเคค่ะ โอเค เดี๋ยว ขอเข้าไปดูลิลลี่ก่อนนะ ลิลลี่อยู่ไหนล่ะเนี่ย ลิลลี่จ้าลูก ลิลลี่จ้า เอะแต่ว่าเดี๋ยวนั่งดูทีวีใครเปิดว้ายตายแล้ว ทำไมรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรล่ะเนี่ยทำไมมันเปียกก้นฉันแบบนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ คลี่ นี่มันคลี่นี่ ใครมาคลี่ใส่ละเนี่ย ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่อยู่ไหนจ้าลูก ลิลลี่ ไหนเหรอคะคุณแม่ อยู่ไหนเหรอจ้าลูก อยู่ในห้องน้ำค่ะ นี่ น่าจะลิลลี่คลี่ใส่โซฟาแน่นอนเลยอะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย